ความเป็นมาของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสุราม้าบัวเงิน เริ่มแรกก็เราได้สืบทอดมาจากบรรพบุรุษจากรุ่นของปู่ย่าตายายมา เมื่อก่อนเราทำเถื่อน จากนั้นในปี 2546 เราก็ได้ไปขึ้นทะเบียน กับกรมสรรพสามิต หลังจากนั้น เราก็ได้ทำในที่ถูกต้อง
เมื่อก่อนนะไม่มีอาชีพเสริมนะครับ ก็ได้เหล้าเนี่ยเข้ามาช่วยเสริม จากที่ว่าออกไปทำงานที่อื่นบ้าง แต่พอมี เหล้าชุมชนเข้ามา ก็กลับมาทำเหล้าชุมชนกัน ก็ได้อยู่กับครอบครัว ไม่ต้องไปออกทำงานต่างจังหวัดต่างประเทศครับที่อื่นเลย สมุนไพรที่เรามาเอามาหมักเหล้านะ เราทำเองทำการผลิตเอง ทั้งลูกแป้งและสมุนไพรที่หามาเอง แล้วข้าวที่เรามาก็เอามาจากในชุมชนของเรา เป็นข้าวที่มีคุณภาพดี สุราเราเลยแตกต่างจากที่อื่นนะ
โรงกลั่นขนาดเล็ก พี่ก็พบปัญหา เกี่ยวกับ การตลาดของพี่ยังไม่กว้าง ส่วนมากก็จะขายในจังหวัดแพร่ แล้วก็ต่างจังหวัดเราได้รับการสนับสนุนจากทางกรมสรรพสามิตแพร่ได้แนะนำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ เกี่ยวกับขวด แล้วก็โลโก้ให้เป็นเอกลักษณ์ แล้วก็เป็นที่ติดตลาด กรมสรรพสามิตก็ได้ประสานงานเรื่องเกี่ยวกับการตลาด เกี่ยวกับเงินกู้ที่ในกลุ่มเราจะ มา พัฒนาสุราของเราเกี่ยวกับการทำบัญชี เกี่ยวกับเอกสารต่างๆ ที่เราไป สำนักงาน ก็อำนวยความสะดวกให้ทุกอย่างในการบริการ
สำหรับผู้ประกอบการที่เริ่มต้นในการมาทำสุรานะครับ เราก็จะให้คำแนะนำนะครับ ก่อนที่จะเขามาทำสุราเนี่ยเราจะบอกเขาก่อนว่าท่านจะต้องมีภาระอะไรบ้างเกี่ยวกับการทำสุรา ท่านมีตลาดไหมมีคู่แข่งไหมตลาดตอนนี้เป็นยังไงนะครับ รวมถึงการออกแบบผลิตภัณฑ์ต่างๆ จะให้เขาดูว่าผลิตภัณฑ์ที่เขาจำหน่ายอยู่ในท้องตลาดมันเป็นยังไงตลาดของสุราชุมชนเนี่ยตอนนี้ตลาดไหนมันใหญ่จะไปตลาดไหนบ้าง จะถามเขาว่าเฮ้ยคุณมีตลาดทางไหนบ้าง ถ้าไปแย่งกันเองเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะทำตลาดได้ในเรื่องของชุมชนที่จะเริ่มใหม่
เราจะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชน ด้วยภาษีสรรพสามิตยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวบ้านของคนไทย ให้เขามีรายได้ดีขึ้น ให้มีการจ้างงานที่มากขึ้น แล้วก็ให้เขาพัฒนาเข้าไปอยู่ในระบบ ซึ่งจะช่วยให้เขาสามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืน